แต่ว่าแบบที่บอกว่าถ้าเป็น
ข้าวมื้อแรกของเรา ตอน6 โมง เย็น เราเพิ่งได้กินข้าว ซึ่งสิ่งที่น่ารักใน Made My Day ของวันนี้คือ โรตีค่ะ mate เราหรือว่าเพื่อนรักเราได้เก็บโรตีไว้ให้โทรไปร้องไห้กับแม่กับพี่ชายมาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์เช้าวันจันทร์ที่ 22 November หรือก็คือ 2 อาทิตย์ก่อนสอบ final คือพูดเลยว่า week นี้งานที่ต้องส่งคือความมันเป็นอาทิตย์ก่อนสอบ final งานที่ต้องส่งภายในอาทิตย์นี้มีเยอะมาก เรามาดูกันว่าฉันจะทำทันไหมและชีวิตฉันจะเป็นยังไงบ้าง ก็คือคลิปนี้จะเป็นการตามติดชีวิตเด็กเฟรชชี่ปีหนึ่งใสๆกับการสอบ final ครั้งแรก ว่าฉันจะรับได้ไหม และฉันจะใช้ชีวิตกับมันไปได้หรือไม่ มันจะหนักหนาขนาดไหนกันเชียว ก็คือตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ Starbucks ในมอนะคะ ก็คือเมื่อวานหลังจากที่ถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็นั่งตัด <laughs> แอนก็เขินมึง มึงหันมาขำอ่ะ
ไม่ขำก็น่ารักไง กูก็เขินมึงเวลากูนั่งถ่ายกับกูก็แบบมีคนมอง
โอเค โอเค เมื่อวานก็คือหลังจากที่นั่งทำงานเสร็จแล้วก็นอน วันนี้เราก็เลยคุยกันว่าเราจะมานั่งทำงานที่อื่นไหม เพราะว่าถ้าเราทำงานในห้องนอนเนี่ย เราจะหลับ เราจะนอน เราจะไม่มีกำลังใจ แล้วก็ไม่มี passion ในการทำงาน วันนี้เราก็เลยมาที่ Starbucks ที่มอนะคะ มานั่งทำงานกับเพื่อนๆ พักผ่อนพักผ่อนหาว่าง ทำงาน ไปค่ะ ไปต่อ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา6 โมง ซึ่ง Starbucks ที่มอเนี่ยปิดแล้ว เราก็เลยกำลังจะไปกินข้าวที่ U Square ถูกต้อง แล้วก็กินข้าวเสร็จเราจะไปทำงานต่อที่หอของเพื่อนนะคะ ไปค่ะไปกินข้าว
ทำอะไรกันคะเพื่อนๆ
มาทานขนมค่ะ
ตาเคมา
ก่อนที่เราจะอ่านหนังสือสอบกัน
ก่อนที่เรา จะเป็นหมอ
คนทำ If you mind some more, we gotta be great. ปีเกรก็คือปีกว่าไปแล้ว อย่ามามักให้มันมาก จะโกรธแล้วนะพวกเธอ
ตอนนี้คือเป็นเวลา3 โมง ซึ่งเรากำลังจะไปเอากับข้าวมื้อแรกมากินค่ะ ซึ่งวันนี้ก็คือแย่มากตรงที่อยู่ๆอาจารย์ก็มาบอกเมื่อคืนว่า มีสอบ final วิชาหนึ่ง ตอน4 โมง เอาละเราต้องรีบกินข้าวและรีบไปสอบ ตอนนี้คือเรามาทำอะไรคะ อันนี้คือส่วนอะไรของงานเราเหรอคะ
อันนี้คือไอดอลค่ะ
อ๋อ
หนูกำลังจะ สวัสดีนะคะ มาชาก็กำลังจะเดบิวต์นะคะยังไงก็ให้กำลังใจมาชาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาจากประเทศไทยค่ะ
<laughs>
ความฝัน
อ้าวคนที่เรานั้น
เรานั้นแอบและเปิดไปกว่าอ้าว ให้เธอหันมาสบตาสักหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันเฝ้าฝันถึงภาพเธอ
สวัสดีค่ะอาจารย์ พวกเรากลุ่มหน้าส้มสารค่ะ โดย Product ของเรานะคะคือ Anytime is Cookies Time ค่ะ เราจะมานำเสนอในรูปแบบของวิดีโอนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะมีวิธีการอื่นที่สามารถทำให้เราเนี่ยช่วยลดความอ้วนได้และก็ดีต่อสุขภาพได้นะคะนั่นก็คือการทำ IF นั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะนุชก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับใครที่อยากลดความอ้วนอยู่นะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามไม่ว่าใครจะมีรูปร่างแบบไหนก็อยากจะบอกว่าทุกคนมีความสวยนะคะ อยากให้ทุกคนมั่นใจในตัวเองเข้าไว้นะคะ หรือว่าดูอย่างเสื้อนุชสิคะ Starving if I hungry I eat hamburger delivery call ดังนั้นนะคะ ถ้าทุกคนมีความสุขกับการกิน ก็อยากให้ทุกคน enjoy eating แล้วก็มีความสุขกับการรับประทานอาหารกับการกิน แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับตอนนี้นะคะนุชก็ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เย้ จบแล้ว เหลือคืนนี้ต้องรีบไปตัดต่อเพราะว่าต้องส่งภายในพรุ่งนี้ตอน 11 โมง อันนี้คือ ข้าวมื้อแรกของเราตอน 6 โมง เย็น เราเพิ่งได้กินข้าว ค่ะอุ้ยกูไม่ได้มาขายของเขานะ
มึงมันอร่อยมาก
จริงเหรอ
อร่อยแบบอร่อยมาก
ก็คือนั่งทำจนถึงตอนนี้เป็นเวลา 5:40 โดนไล่แล้วค่ะในที่สุด เพราะว่าเขาปิดแล้ว ก็ต้องขึ้นไปทำต่อที่ห้อง ดูตาดิ ไม่ไหวแล้วแบบ ง่วงมาก แล้วเดินกันอย่างเงี้ยมันจะถึง โอ้ยอากาศดีมากเลยอะ
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell,
Jingle bell
Jingle bell
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน 50 ซึ่งงานก็คือต้องดำเนินต่อไป
อืม เปล่าไม่เอาช่างมันเถอะ เพื่อนพูดเล่น
ค่ะ
A few moments later.
ก็คือตอนนี้สอบเสร็จแล้วนะคะ คือเราสอบแค่วิชาเดียว คืออะไรชิลเอาจริงๆนะ มันจะชิลมากถ้าเราไม่ต้องทำงาน เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะสอบเสร็จแล้ว แต่ว่างานเรายังไม่เสร็จค่ะ เราต้องนั่งทำโปรเจกต์ต่อ ก็คือเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ เราก็เลยต้องกลับบ้านนะคะ แล้วใครสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้ โทรไปร้องไห้กับแม่กับพี่ชายมาค่ะ ก็คือเรื่องมันเกิดจากว่าวันที่ 28 ที่จะถึงเนี้ยจะเป็นวันเกิดโน้ตและโน้ตก็อยากจะไปกินข้าวกับเพื่อนๆ หรือว่าอยากไปกินข้าวกับครอบครัว แต่ว่างานอาทิตย์หน้ายังเหลืออีกเยอะมากนะคะ ที่โน้ตยังไม่ได้เริ่มทำเลยแล้วงานก็ยากมากด้วยโน้ตก็เลยเครียดว่าโน้ตจะทำงานทันไหม แล้วโน้ตจะคิดงานออกไหมแล้วจะได้ไปกินข้าววันเกิดไหมเศร้ามาก สำหรับตอนนี้นะคะนกกำลังทำงานที่ชื่อว่า Portfolio อยู่ค่ะ เป็นงานที่ให้เรารวบรวมความรู้ที่ได้จากในแต่ละ week ใส่ลงมาใน Portfolio นะคะ โดย 1 หน้าต่อ1 week ก็ประมาณว่าเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปบ้าง และก็สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ยังไง ก็ค่อนข้างหนักเลยค่ะนกก็ต้องแอบกลับไปดูคลิปการสอนย้อนหลังนะคะ เพราะว่าก็ไม่แน่ใจว่าจดข้อมูลมาครบไหม มันชักจะชิลเกินไปละ ในที่สุดหลังจากที่ใช้เวลามา2 วัน เราก็ทำงานเสร็จแล้วค่ะ เสร็จไปแล้ว1งาน
2,000 years later.
ก็คือหลังจากวันนั้นที่ได้ส่งงานไป เราก็ไม่ได้ทำงานอีกเลย และทิ้งเวลาไว้แบบ เป็นอาทิตย์ แล้วเพิ่งจะมาเริ่มทำตอนที่จะ deadline แล้ว3 วัน แล้วเพิ่งเข้ามาเห็นว่างานยากมากนะคะ ก็เลยมีการรวมตัวเพื่อนๆ มานั่งทำงานด้วยกันระดมสมอง สำหรับงานชิ้นสุดท้ายนี้นะคะ เป็นโปรเจกต์จบของวิชาคณะนนเองค่ะ เป็นการทำโมเดลละครเวที หรือว่าแบบจำลองละครเวทีนะคะ แต่ว่านนเครียดมากนะคะเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเลยว่ากระบวนการทำเป็นยังไงบ้าง แต่ก็ถือว่าจบไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับงานชิ้นนี้ หนูได้นำเอาคอนเซปต์ของภาพแรกนะคะ มารวมกับสถานที่ของภาพที่ 3 แล้วก็ใช้สีของภาพที่ 2 ค่ะ จึงเกิดมาเป็นผลงานชิ้นนี้ค่ะ อุ้ยยังไงสิ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ใครให้มึงใช้ยูทูบไม่ดีเมียงดอกแป๊บนึง
ใคร
จ้างมาเขาจ้างมา
จ้างมาให้มึง ของขวัญอะไรดอก
วันนี้นะคะเป็นวันที่ 24 ธันวาคมค่ะ เป็นวันที่โน้ตส่งงานทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว ก็คือหนักหนาขนาดไหนดูได้จากสภาพผิวหน้า ดูได้จากความโทรมตอนนี้ว่าเรานั้นไม่ได้นอนมากี่คืนแล้ว หรือว่าไม่ได้กินข้าวไม่ได้ดูแลตัวเองมานานขนาดไหนกันแล้ว คือต้องบอกก่อนว่าอาทิตย์ที่แล้วโน้ตอะยุ่งมากๆแล้วก็เครียดมากนะคะโน้ตก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปอัปเดตให้ดูว่าโน้ตทำงานอะไรบ้างทำงานไปถึงไหนแล้วหรือว่า เรานั้นเครียดขนาดไหนกัน ก็คือนึกได้อีกทีคือเราส่งงานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นการจบเทอมหนึ่งที่ดีแหละ ก็ต้องรอดูเกรดกันต่อไป ซึ่งตอนนี้นะคะนกกลับมาที่หอของนทเพราะว่านทจะกลับมาเก็บเสื้อผ้าเพราะตอนนี้นทปิดเทอมแล้วค่ะ โอ๊ยปิดเทอมวันที่ 24 ธันวาคมจากคนอื่นที่เขาปิดกันตั้งแต่แบบต้นปี เอ้ย ต้นปีเลยเหรอ ต้นเดือนเราเพิ่งปิดนะคะ ก็เป็นว่ายังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้ แล้วก็สำหรับคลิปต่อไปเราจะทำอะไรนะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ This is vlog Final Exam ค่ะ